สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะมื้อนี้มาอัปเดตข่าวคราวหรือว่าแจ้งคิวงานของวงหมอลำเสียงอีสานของเดือนธันวาคมนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาวงหมอลำเสียงอีสานเพิ่นได้มาทำการแสดงอยู่ที่ตำบลหนองกีอำเภอกบินทร์บุรีปราจีนบุรีตามที่ทุกท่านได้รับทราบกัน ทางเสียงอีสานเพิ่นได้เชิญฝนธนสุนทรมาเป็นศิลปินรับเชิญบนเวที FC แฟนคลับมากมายไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีอบอุ่นหลายๆค่ะ และเพิ่นก็ได้ไปให้กำลังใจน้องไดมอนด์พร้อมกับทีมงานเสียงอีสานนั่นล่ะค่ะ ดีใจนำเนาะค่ะสำหรับกำลังใจที่ไปแบบล้นหลามด้านหน้าเวทีเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะความฮักความแพงของ FC แฟนคลับก็ยังบ่ทันได้แผ่วลงเลยนะคะ หลายๆท่านที่ได้เข้าไปเห็นจากการโพสต์หรือการไลฟ์สดของเพิ่นก็ดีอกดีใจนำนะคะ และคิวงานของเพิ่นจากจังหวัดปราจีนบุรีกลับไปต่อที่มาบตาพุดระยองนะคะ ของคืนวันที่แปดนี้ ทางน้องไดมอนด์ฤทธิไกรบ่ได้ไปขึ้นเวทีนะคะ ของคืนวันที่แปดน้องติดคิวงานกับพ่อไหมไทยที่เพิ่นรับไว้ก่อนหน้านี้เนาะค่ะบ่เป็นหยังศิลปินอื่นๆก็สร้างความม่วนซื่นสร้างสีสันได้คือเก่านะคะ แฟนคลับเสียงอีสานหรือว่าสายมักม่วนมักจวดกลับไปกันค่ะไปให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานค่ะ จากการแสดงที่อำเภอกบินทร์บุรีก็ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆ เข้าไปชื่นชมให้กำลังใจบ่น้อยคือกันนะคะล้วนแล้วแต่เป็นคำชื่นชมที่บอกว่าบ่ผิดหวังเลย เสียงอีสานเล่นได้ยอดเยี่ยมหลายบ่ว่าสิเป็นทีมตลก ตลกนี่ก็เป็นทีมใหม่ค่ะพี่น้องนำโดยปอยฝ้ายมาลัยพรไปรอเบิ่งรอชมกันก็แล้วกันนะคะ ว่าเพิ่นสิพัฒนาทีมตลกของเพิ่นขึ้นมาแบบใดแน่สไตล์ใดแน่ไปให้กำลังใจกันค่ะ ส่วนวันที่เก้านี่พิเศษสุดๆเลยค่ะคิวงานของเสียงอีสานเพิ่นสิไปทำการแสดงอยู่ที่งานสมโภชศาลหลักเมือง จังหวัดสระแก้ว พี่น้องชาวสระแก้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันหลายๆค่ะ พิเศษมากๆเลยนะคะพ่อลูกแพรพ่อไหมไทยมาขึ้นเวทีร่วมปะทะกับพิซซ่าและก็น้องไดมอนด์จอมยุทธน้อยจอมยุทธใหญ่สิมาร่วมแจมบนเวทีสร้างสีสันสร้างความม่วนซื่นให้แฟนคลับได้ชมกัน รับรองว่า ม่วนซื่นแน่นอน FC แฟนคลับหลายๆท่านเพิ่นก็เข้ารอในกลุ่มปิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ บัตรก็บ่แพงเลยค่ะพี่น้องเข้าไปติดตามทางเพจเสียงอีสานกันค่ะ เข้าไปจองกลุ่มปิดกันหลายๆเด้อค่ะ ไปให้กำลังใจศิลปินทุกชีวิต รวมถึงลูกแพรไหมไทยนะคะโดนๆสิมีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องที่เพิ่นสิมีโอกาสได้มาขึ้นเวทีแม่นกน้อยอุไรพรพิเศษสุดๆเลยนะคะ และทางพ่อไหมไทยเพิ่นก็ยังสิขึ้นร่วมแจมลำเรื่องพร้อมนะคะก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่ในบทบาทใดในการแสดงลำเรื่องในเทื่อนี้นะคะ แฟนคลับบ่ผิดหวังแน่นอน เข้ากันหลายๆนะคะ เข้าไปให้กำลังใจศิลปินทุกๆชีวิตนั่นล่ะค่ะ จบจากคิวงานวันที่เก้าที่สระแก้วแล้ว วันที่สิบไปต่อที่คลองหลวงปทุมธานี วันที่สิบเอ็ดไปต่อที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ สิบสองดอนเมืองกรุงเทพ สิบสามอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ สิบสี่อยู่ที่รังสิตแคมป์นะคะ สิบห้าอยู่ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้เขตใดก็ไปรอชมรอให้กำลังใจกันไปม่วนๆจวดๆนะคะ มาต่อที่วันที่สิบหกค่ะ อยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ สิบเจ็ดรอยืนยันสถานที่ ส่วน สิบแปด อยู่ที่งานงิ้วอำเภอบัวขาว จังหวัดกาฬสินธุ์ สิบเก้า อยู่ที่อำเภอโคงเจริญ จังหวัดพิจิตร พิจิตรก็มีให้ชมหมอลำคือกันเนาะค่ะ ที่จังหวัดพิจิตรเนาะ ส่วนวันที่ ยี่สิบ รอยืนยันสถานที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่อำเภอสางค่อม จังหวัดอุดรธานี ยี่สิบสอง อยู่ที่อำเภอบางกู จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบสาม อยู่ที่อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานี ยี่สิบสี่ อยู่ที่ขอนแก่นรอยืนยันสถานที่ค่ะ ยี่สิบห้า อยู่ที่บ้านม่วง ตำบลบ้านยาง อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบหก อยู่ที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบเจ็ด งานฉลองโบสถ์วัดเหล่ามีชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ยี่สิบแปด อยู่ที่อำเภอแก่งคอ จังหวัดชัยภูมิ ยี่สิบเก้า อยู่ที่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สระแก้วอีกแล้วค่ะพี่น้อง และ สามสิบ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ อยู่ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกมื้อหนึ่ง สามสิบเอ็ด อยู่ที่ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ คิวงานก็อาจสิมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ พี่น้องรอติดตามจากทางเพจหมอลำเสียงอีสานก็แล้วกันนะคะ FC แฟนคลับทุกท่านอย่าลืมจะพลาดนะคะ วันที่เก้านี้เข้ากลุ่มปิดกันหลายๆตามที่ได้แจ้งแล้วนะคะ ลูกแพรไหมไทยสิมาขึ้นเวทีเสียงอีสาน บ่ฮู้ว่าจักกี่ปีแล้วนะคะ ที่เพิ่นได้แยกย้ายกันออกไปจากเสียงอีสาน รอบนี้พิเศษสุดเพิ่นได้มาขึ้นเวทีเป็นศิลปินรับเชิญ บนเวทีเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพร ก็รอไปชมผลงานด้านหน้าเวทีของเพิ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่หลายสิบปีเราบ่ได้เห็นนะคะ ตั้งแต่เพิ่นเป็นหนุ่มเป็นแน่นกันอยู่พู้นเนาะค่ะ จนตอนนี้ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัว ลูกเต้าก็ใหญ่ขึ้นมาจนเคียงบ่าเคียงไหล่พ่อได้แล้วนะคะ ไปกันหลายๆก็แล้วกันนะคะ รวมถึงศิลปินทุกๆชีวิตบนเวทีของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ และที่สำคัญตลกยืนหนึ่งของเพิ่นก็คือปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะ ม่วนๆจวดๆกันแล้วกันค่ะ ไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามกัน ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง หวัดไข้ย่อมเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตายฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตายฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์
ไป ตอนเฮาไก่มีความจริงใจไหมมันกันเฮาไก่มีความจริงใจไหมมันกันต่อคือกันนอไปเห็นขยองอ่อนซ่อนอายเดินทางก็คือห่างไกลกันความสำคัญไม่ค่อยยับยากยาก